สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมมาชมกันยาวๆนะครับแบบสตรีมนะครับ ในตอนเย็นวันอาทิตย์นะครับ พี่พายภูธรนะครับออกมาลาดตระเวนนะครับ survey เลาะดูถนนให้โขงแม่ด้วนนะครับ ก่อนที่จะพากันข้ามถนนนะครับ มีพายตัวโตนะครับ แล้วก็ออกมาก่อนก็คือแม่สร้อยสุวรรณนะครับหรือพี่เจเจนะครับมีพ่อคอยดูแลนะครับหลังจาก ต้าวพายภูธรนะครับออกมา survey ดูลาดลาวให้โขงนะครับแล้วก็แม่พังขนตายาวนะครับ พร้อมกับลูกน้อยนะครับแล้วก็น้องพายสายฟ้านะครับโดนป้าบไปหนึ่งทีนะครับ เต็มๆนะครับ ป้าบดอกที่สองนะครับดอกนี้หลังจากดอกแรกนี่เตือนนะครับลูกชายพายสายฟ้าแล้วก็แม่คิ้วขาวนะครับออกตามมานะครับ กับลูกพังนะครับลูกสาว อันเป็นที่รัก มีพ่อคอยดูแลนะครับ พากันออกมาชุดแรกนะครับ ประมาณ5ตัวนะครับ 5-6 ตัว กิน อยู่ข้างทางนะครับตอนนี้ถนนเส้นลำตะคองนะครับก่อนไปถึงลานกลางเต็นท์ แม่สร้อยสุวรรณนะครับแม่พังขนตายาวน้องพายสายฟ้านะครับแล้วก็น้องเด็กเต้าน้อยนะครับ ก็แม่คิ้วขาว
กำลังจะออกมาอีก
กับลูกสาวนะครับ
กำลังจะออกมาอีกครับ
จากเหตุการณ์นี้นะครับแม่สร้อยสุวรรณนะครับเดินตามรถพ่อมานะครับเลาะ
แม่ด้วนออกมา
มานะครับ ก่อนที่ชุดใหญ่จะออกมานะครับ ชุดแม่ด้วนน้องเวหายังไม่ออกมานะครับ แล้วก็ออกมาแล้วนะครับแม่ด้วน น้องเวหา
แม่สร้อยครับแม่สร้อยตามรถครับ
แม่สร้อยนะครับยังไม่ยอมลดละพยายามนะครับดูครับเดินมานะครับเหมือนจะมาเคลียร์ใจอะไรกันนะครับ
แม่สร้อยตามรถ
มาทักทายพ่อหรือเปล่านะครับ
แม่สร้อยตามรถ
ช็อตนี้
โอ้โห
ก่อนที่พ่อจะกล่อมนะครับกล่อม
เสีย แท้
พี่เจเจนะครับแม่สร้อยสุวรรณ
เหลือแต่แม่สร้อย
ลงข้างทางอยู่นะครับตอนนี้นะครับ กำลัง
โอ้แม่ด้วนออกมาตัวดำเลี่ยมเลย
คอเคลียร์เจรจากับพ่อนะครับ
แสดงว่าเล่นน้องขิง
ดูแลให้โขงแม่ด้วน แล้วก็โขงแม่ขนายหางยาวนะครับ
เล่นน้ำกับน้องขิงแน่ๆ
เพื่อนสนิทมิตรสหายของแม่ด้วนนะครับมาอยู่ด้วยกัน ในช็อตนี้นะครับแม่สร้อยสุวรรณก็ยังไม่ยอมเข้าป่านะครับเดินเลาะเลาะเลาะ วนกลับมาที่ท้ายรถพ่ออีกทีนะครับ ดูครับ ลองฟังเสียงนะครับ
แม่สร้อยร้อง
เสียงร้องครับ ท่านผู้ชมดูครับโอ้โหเสียงร้อง
นั่งเลยครับนั่งได้นั่งเลย
ขัดใจพ่อนะครับเจเจแม่สร้อยสุวรรณ พ่อเจรจาด้วยนะครับงอนนะครับ ดูแลให้โขงนะครับ โขงเข้าไปดูครับโอ้โหเสียงร้องเหวี่ยงนะครับ
สร้อย ร้อง
สุดๆจริงๆนะครับแม่สร้อยสุวรรณ พี่เจเจนะครับ
ขัดใจพ่อเลยนะแม่สร้อย
ดูนะครับ ยังไม่ยอมลดละความพยายามนะครับ พ่อก็เจรจาอยู่นะครับตอนนี้
ใจเขาก็ร้องเลยแม่สร้อย
แม่สร้อยสุวรรณ เดินเลาะบนถนนนะครับเหลืออยู่ตัวเดียว
โอ
ดูนะครับเหวี่ยงอีกทีหนึ่งนะครับ
้ขัดใจหน่อยครับแม่สร้อย
วันนั้น ร้องไป3 ทีนะครับ
หลอกหน้า
ร้องไป3รอบเลยนะครับเหวี่ยงสุดๆแม่สร้อยสุวรรณนะครับดูครับ กำลังเจรจากับพ่อนะครับ
ขัดใจเขา
แฟนคลับ FC ก็รอชมนะครับด้วยความตื่นตาตื่นใจ ตื่นเต้นสุดระทึกสุดๆนะครับ เจเจแม่สร้อยสุวรรณนะครับ หลังจากเงียบเหงาไปหลายวันนะครับตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนามานะครับดูเหมือนจะสงบมาวันนี้จัดเต็มระบบนะครับ
โอ้เข้าแล้ว แม่ด้วนเราเข้าไปก่อนแล้วพาโขงเข้าไปก่อน
กลับมาเป็นพี่เจเจนะครับตัวจริงเสียงจริงกลับมาแล้วนะครับแม่สร้อยสุวรรณ
แม่ด้วนพาโขงเข้าไปก่อน
ดูนะครับ
พ่อ
ที่จะเลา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 ะแล้วก็เข้าป่าไปนะครับ ดูนะครับเพิ่งเข้าป่าไปท่านผู้ชม พ่อก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ออกมาดูอีกรอบนะครับ พี่เจเจดุเหลือเกินนะครับ ในของวันนี้ เมื่อค่ำวันอาทิตย์นะครับ ที่ถนนเส้นลำตะคอง
โอ้ไลออน แม่ขนาย
ดูนะครับแล้วอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดแม่ขนายหางยาวนะครับกับน้องพายไลออน แล้วก็ลูกเต้าน้อยนะครับโอ้โหเดินข้าม
ยังเหลือชุดแม่ขนายหางยาวกับลูก
ร่องน้ำนะครับ ไปอย่าง เก่งเหลือเกินนะครับน้องเต้าน้อย
กับลูกสอง
เดินข้ามคลองกับแม่ขนายหางยาวแล้วก็พี่ชายพายไลออนนะครับแล้วก็
อยู่ใกล้เอง
นี่ครับ หนุ่มหล่อของเราพี่ภูธร เดินออกมานะครับ ดูแลความปลอดภัยท้ายโขงหลังจากดูแลให้โขง
พาย
ก่อนนะครับก่อนจะพาโขงออกมาเดินข้ามถนนนะครับครับเต้าเด็กชายภูธรมาดูความเรียบร้อยอีกครั้งนะครับออกมาตัวท้ายโขงแต่ก่อนหน้านั้นนะครับดูช็อตปิดท้ายนะครับท่านผู้ชมเซอร์ไพรส์สุดๆครับหลังจากนี้งวงใหญ่ๆเดินออกมา
ทีหลัง อุ้ยมาอีกแล้วชุดหนึ่ง มาอีกแล้วชุดหนึ่งครับ เอ้าสีดอตามโอ
เป็นพี่สีดอหนึ่งนะครับ
้ เซอร์ไพรส์ครับ
ตามโขงแม่ด้วนติดๆเลยนะครับโอ้โหตั้งแต่วันที่
สีดอตามผม
20 นะครับมิถุนา
มาติดๆเลยครับปิดท้าย
ก่อนกระซิบบอกพ่อว่าพ่อถ่ายหนูหล่อๆด้วยนะครับ พี่สีดอหนึ่งตกมันนะครับน้ำมันเยิ้มตามแก้มตามขาเลยนะครับโดยเฉพาะขาหลังดูครับ
อ๋อพี่สี
เดินตามโขงแม่ด้วนติดๆเลยนะครับข้ามถนน
โอ้พี่สีตามผมไม่ด้วนไม่ติด
ปิดท้ายนะครับติดใจในความสวยของแม่ด้วนแล้วก็แม่พังสาวไหนไม่รู้นะครับในโขงแม่ด้วนพี่สีดอหนึ่งนะครับ
ไม่ห่าง
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ